เคครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาแบบเปิดขายลาบูบูเวอร์ชั่น 2ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เราได้มาจุ่มหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวไปดูแม่แนน
ไปดูแม่แนนกับเรอน
กับเลบอนว่าเขาจะดีใจไหมแต่คุณดีใจไหม
ไปดูครับ ผมดีใจดีแต่ตอนนี้ง่วงมากเลย
โอเคครับ นี่ครับ เที่ยงคืนพอดีครับไป
ปะ
บอลลาบูบูอันใหม่
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็แกะเลยไหมล่ะ
ได้
เอามาแกะกัน
คืออะไรอ่ะเราเวอร์ชันใหม่
ก็เวอร์ชัน2ที่เขาเพิ่งเปิดขายวันนี้วันแรก
แล้วมันมีอะไร
เอ้า
คือมันจะเป็นยังไง
ก็ลาบูบูเวอร์ชัน 2
ก็รอดูแล้วกันนะ
มาเปิดกันครับ ลาบู
เปิดซะเร็วเลย
มีการหยิบออกมาก่อนนะ
เป็นถุงเป็นถุง โอเค
นี่ไหนถุงเป็นยังไงขอดูถุงหน่อย
โอ้ย ดูก็ยิ้ม
สีเขียวนะ
<laughs> มา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไร
โอเคครับ
เรวัน
ผมว่าเขียวอ่ะ ไอ้ที่ของไทยอ่ะ
อุ้ย นั่นแหละ
เฮ้ย
สีเขียวอู้แล้วก็น่ารักอ่ะ ว้าว
ทายดู
เฮ้ยไหนดูสิ
อุ้ย เดี๋ยวนะ ความรู้สึกตอนนี้คือมันดูพรีเมียมกว่าแรกเกินแบบมากๆเลยครับ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มันนุ่มกว่าไหม
มัน
นี่ครับการ์ด
เฮ้ยดูการ์ดสิเฮ้ยทำไมการ์ดเป็นงั้นอ่ะเฮ้ยการ์ดสวยอ่ะ
ก๊าซใสครับ
มันนุ่มกว่าไหมลูก
อ๋อสวยดีเนาะ
ใช่
เอวันดารู
แล้วดูดวงตาครับ
เฮ้ยบอลรู้ได้ไงว่าเป็นสีเขียวอ่ะ
เฮ้ย แต่ว่าลาบูบูรุ่นเก่าคือทุกอย่างจะเหมือนกันใช่ไหมหน้าตาอะไรเหมือนกัน นี่จมูกส้ม
เฮ้ยน่ารักจริงอ่ะ
ตา และดูสีตา แล้วมีกะ
อุ้ย
ไปเนี่ยไม่มี เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย แล้วดูที่ห้อย ทุกอย่างคุมโทนหมดเลยครับกระป๊าลองจับดูป๊ารู้สึกเลยว่าขนเขาไม่เหมือนกับปกติ จับ
อืม
นุ่มกว่าเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตาเป็นประกายด้วย แล้วตรงขาไม่เป็นสีดำแล้ว เป็นแบบใสเป็นแบบ เป็นตัวนูนๆแทนอ่ะ โหน่ารักดีอ่ะอุ้ยแล้วมันคุมโทนจริงๆด้วย
แล้วหูก็คือทุกอย่าง เอ้ย เท้าขยับได้ไหม ดัดมาให้มันยืนก็ไม่ได้นะ นี่แต่ว่านุ่มมากอะ่ะ แล้วรู้สึกเหมือนมาดูตัวเล็กๆ เพราะว่ามันไม่ได้ยืนไง เนี่ย
ใช่ใช่
และนุ่มมากครับ
แต่ดูพรีเมียมกว่าเดิมจริงๆด้วยเนาะ
เนาะ คือขนอันเดิมเนี่ยมันจะแบบ
อืม
ลุยๆบ้างพอใช้ไปนานแต่อันเนี้ยไม่น่าลุยเพราะว่ามันเป็นขนสั้นๆแบบนี้ไง
เวอร์ชัน2
เนาะ
อืม
เขียวปี๊ดป๊าด <laughs> น่ารักมากครับ
น่ารักน่ารัก
นี่
โอเค
นุ่มก็นุ่ม